นี่
อ้าว อ๋อท่านพี่
อะไร
ยกกระเป๋ามาพร้อมจะเก็บซองอย่างเดียวเลยได้ไงล่ะคะ
เอา เอ็งพูดอย่างนี้ได้ไงข้าพ่องานก็ต้องคอยรับซองของธรรมดา
โอ้โห แต่ฉันยังเหนื่อยคนเดียวเลยเนี่ย
นี่หน้าที่ตัวเองเถอะทำเรียบร้อยหรือยังฮะ
เรียบร้อยทุกอย่างค่ะ
โต๊ะจีนหามาได้กี่โต๊ะ เอามาสัก 500โต๊ะได้ไหม
จัดเต็มที่ ได้ค่ะคุณพี่
แล้วดนตรีแล้ว
เรียบร้อยค่ะมีลิเกด้วยสอนรามน้ำเพชร
ได้สารรองน้ำเพชรทั้งดนตรีทั้งคอนเสิร์ตเลย
ถูกต้อง
ลิเกด้วย
ใช่ค่ะ
เออมันต้องให้ได้อย่างนี้สิวะเออแล้วนิมนต์พระวัดไหนมาฮะ
พระเหรอ
นิมนต์พระวัดไหนได้
ฉันลืมอ่ะ
ฮะ
ลืมอ่ะพี่ก็ฉันไม่เคย
เรื่องนิมนต์พระ
ใช่
ศรีวิกา
เสด็จแม่
อะไรลูก
เรื่องนิมนต์พระพิธีก็เลิกไม่ได้ก็ไม่ต้องแต่งก็เลื่อนไปก่อนเลย10
ไอ้
ปีก็ได้
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวแม่แก้ไขเองอยู่เฉยอยู่เฉย
เสด็จแม่ฟังโชกุนก่อน
จะเอายังไงนะฮะ
ฟังคุณด้วยเสด็จแม่ไม่ฟังเลย
ไม่ฟังอะไรนะลูกดึกแล้วแม่
นี่
ท่านพี่
วันๆมัวแต่ทำอะไรอยู่ฮะ
โอ้โห
งานการของตัวเองหน้าที่ตัวเองทำไมไม่ทำให้เรียบร้อยแล้วจะแก้ไขยังไงไปหาวิธีแก้ไข
ฉันก็ทำเนี่ย เปิดเทป
ยังพอมีเวลา
เปิดเทปได้ไหมคะ
พูดเป็นเล่นไปงานมงคลสมรสของลูกหลานเนี่ย
ท่านลุง
โอ้ยก็ฉันไม่เคย
ไปนั่งคิด
ก็จะเลื่อนไปก่อนก็ได้นี่
ไม่เอาลูก
ทำไมรั้นอย่างนี้ โหใจหมดแล้ว
ราม เมน
มอง
ราม เมน
มอง
รีบไปเดี๋ยวมันจามทัน
ราม
หมอดู ยโปโล
รา
มองดู ระวังหมากัดนะเนี่ย
ราม
มอง
แถมเป็นร้อย
หวยโป
ศรีวิกา ไปดูสิ
นี่
ใครไม่เอาอวยวายหน้าบ้านใช่แขกเราหรือเปล่าถ้าใช่แขกเราก็เชิญเขาเข้ามาถ้าไม่ใช่ก็ไล่เขาไป
ฉันอีกแล้วเหรอ
เร็วๆเข้า
โอ้โหอะไรก็ไม่รู้
จะบ่นอะไรนักหนาหน้าที่ตัวเองยังทำไม่เรียบร้อย
ก็ได้ค่ะ
เร็วๆ
อุ้ย นมัสการค่ะหลวงพี่
เจริญไวจ้ะ
เจริญพร
เราไม่ใช่พระจริงเราใช้เจริญไว
นี่หลวงพี่จะธุดงค์ไปไหนกันเหรอเจ้าคะ
อ๋ออาตมาว่าจะเดินทางไปเข้ากรุงเทพจากคุณโยม
อ๋อเดินทางไปกรุงเทพถ้าหากว่าเช่นนั้นเนี่ยพอจะมีเวลาดิฉันอยากจะนิมนต์หลวงพี่เนี่ยฉันหอได้ไหมเจ้าคะ
นี่มนต์ฉันหอ
เจ้าค่ะ
หอใครละหอโยมไง
ไม่ใช่เจ้าค่ะหลวงพี่พอดีว่าลูกชายกับหลานสาวแต่งงานกันเจ้าค่ะ
อ๋อเหรอ แล้วจะนิมนต์พระสวดใช่ไหมคุณโยม
ใช่ค่ะสวดเป็นงานมงคลนะเจ้าค่ะ
เจริญพรถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยว รับงานไว้แต่ว่างานกระทันหันอย่างนี้เรื่องปัจจัยว่าไง
โอ๊ยเรื่องปัจจัยไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะเดี๋ยวดิฉันจะจัดเตรียมให้ครบเลยเจ้าค่ะ
อย่าให้เสียหน้าพระแบบว่างานกระทันหันนะคุณโยมต้องให้หนักๆหน่อยนะเพราะว่าตอนนี้จีวรบลงเสียก้าเนี่ยแพงมาก
อ๋อได้จ้ะว่าแต่ว่ามากันกี่รูปเจ้าคะ มากันสี่รูปใช่ไหมเจ้าคะถ้างั้นเดี๋ยวเหมาเลยเจ้าค่ะ 2,000
นี่จะเหมาตุ๊กๆทัวร์ทุกอย่างไงลูก
จ๋าไง
เหมาจ่าย
ใส่ซองเจ้าค่ะใส่ซอง
ก็ได้จากคุณโยมเดี๋ยวจะรับ
เขาทิปให้
เชิญนิมนต์เจ้าค่ะ
เจริญพร อันไหนอาสนะ
เป็นไงบ้างล่ะฮะ
ได้พระแล้วคุณพี่
นิมนต์พระได้แล้ว
ใช่เจ้าค่ะ
โอ้โหเอานิมนต์ครับนิมนต์ได้มากี่องค์ฮะ
สี่ค่ะ
สี่แล้วไหนอีกสอง
อ้าว
นะเข้าใจนิมนต์พระงานแต่งงานมงคลของลูก
ทำไม
ได้พระมาตั้งสี่องค์
เป็นยังไงบ้าง
เกิดแก่เจ็บตายแม่
คุณพี่ก็
ช่างเหมาะเจาะเนาะ
พระนะเป็นมงคลจากคุณโยมอยู่ที่ว่าคุณโยมจะคิดกันยังไงเท่านั้นเอง
และ อีกสององค์ไปไหนแล้วครับเนี่ย
อ้าว หลวงพี่อีที หลวงพี่อีที นิมานครับ
นิมนต์
นิมนต์ หลวงพี่องค์นี้หน้าตาแปลกๆนะครับเนี่ย
พอดีว่ากุฏิไฟไหม้จ้ะ
พอดีว่าพระใหม่จะโยมซิลมา
ซิลมา
ประเดี๋ยวแมงวันจะตอมหน้าตอมตาจ้ะ
ระวังทะลุนะครับถ้าทะลุไปแย่แน่เลยเนี่ย บันไดบ้านผมมันชันนะ
พระใหม่จากคุณโยมนุ่งผ้าตึงไปหน่อย
อ๋อเข้าใจครับเข้าใจระวังครับระวังนิมนต์ครับนิมนต์
น่าสงสารบวชให้พ่อเขาตั้งแต่ยังหนุ่มๆ
อ้าวพ่อเขาเป็นอะไรล่ะครับเนี่ย
พ่อเขาน่ะ มีชีวิตอยู่ แต่แค่อยากบวชเฉยซึ้งในรถพระธรรม
อ๋อ
ขึ้นมาเลยขึ้นมาขึ้นมานั่งข้างบน อันนี้มันสูงไปหน่อยจ้ะ เอาขึ้นมาสิ เร็วๆหลวงพี่อย่าช้า ตกใจหมด นั่งลงสิอยู่เป็นพระประธานไง
แล้วอีกองค์หนึ่งล่ะครับ
หลวงตา
โอ้
โทษทีอันนี้
ลุง
เจ้าอาวาสเก่าแก่
แก่จัดเลยรูปเนี้ย
หลวงตาเหรอครับเนี่ย
ใช่นั่งเล่นขี้เล่นเยี่ยวตัวเองแล้ว
หลวงตานิมนต์ครับนิมนต์
นั่งหาวแล้วตรงนี้อีเวนต์เยอะ
หลวงตาพักผ่อนบ้างนะครับเป็นห่วงสุขภาพนะหลวงตานะ ค่อยๆเดินครับหลวงตาบันไดบ้านผมมันชันนะ
คิดดูสิสภาพนี้ยังได้เป็นพระเอก MV เลยนะเนี่ย
ตายแล้ว หลวงตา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 
โอ้หลวงตา ขึ้นเองนะไม่ช่วยนะ หลวงตา ตายแล้ว
ยัง อันนี้ล่วงจริง เดี๋ยวความโง่ของเขา
หลวงพี่ไปช่วยหน่อยดิ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มันลาแล้วบอกมันเจ็บ
แต่ยังไม่ตาย
หน้านิ่งมากเลยองค์เนี้ย
แค่ทุรนทุรายเฉยๆ
พามารักษาข้างบนสิล่ะ
ไปหลวงพี่ไปเก็บหลวงตาไว้ข้างบนสิ
อุ้มไปอุ้มมา อ้าว
หลวงตาชอบอย่างเงี้ย
แหมปาดขี้มูกเอี่ยมเลย กูก็ไม่หลบซะด้วย
นี่หลวงตา หลวงตาอาพาธเหรอครับเนี่ย อะไรนะครับ อะไรนะครับ อะไรนะครับ
เป็นอะไรนะ
จะกินพายเหรอครับ
อะไรนะฮะ
หลวงตา
ใช่ต้องทำน้ำโมก่อนหลวงตา
อ๋อน้องนโม
อ๋อน้องนโม
คือใครครับเนี่ย
เก็บมาเลี้ยงเก็บมาเลี้ยงหลวงตาเขาเก็บมาเลี้ยง
อ๋อ
น้องนโม
ดูแลหลวงตาอยู่
เป็นเด็กวัดเป็นเด็ก
เป็นเด็กวัดที่ดูแลหลวงตาแล้วอยู่ไหนล่ะครับ
เขารักมากเขารักมากนโม นโม นโม นโม
ไม่ไปกลับบ้านจริงไหมเนี่ย อ๋อไปเอาตังค์ไปเอาตังค์
ขอบคุณครับ
มาแล้วมาแล้ว
นโมลูก คนดูระวังไก่ด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีครับ น้ำโมโหมาไม่รอกันเลยนะครับหลวงพี่
ก็เดินตามอยู่แล้วหนูไปไหนมาเนี่ยหลวงตาคิดถึงตายแล้วเนี่ย
ก็ยังไม่มาช้าได้ยังไงล่ะครับ
ไปไหนมาลูก
ช่วงนี้ดวงไม่ค่อยดีครับ
ดวงไม่ค่อยดี
เห็นป้ายเขียนว่าหมอดูเลยเดินเข้าไปครับ
อ๋อบ้านหมอดู
เดินเข้าไปโอ้โหวิ่งออกแทบไม่ทันเลยครับ
เขาทักไม่ดีเหรอลูก
ไม่ใช่บ้านหมอดูครับ
แล้วอะไรล่ะ
บ้านหมาดุครับ ผมอ่านผิดครับผม
หลังอ่านให้ดีที่ลูกบ้านหมอดู
อย่าไม่มอง
ก็ชอบก็ชอบก็ชอบนะโมเล่นอะไรเขาขำหมดแหละหลวงตาเขารักของเขา
หลวงตากับวัดนี่ใครแก่กว่ากันครับ
วัดจะแก่กว่าที่ลูก
โอ้ย อยู่ไม่ทันปีหน้าตะมังครับเนี่ย
ทำไมอ่ะ
จะมาเป็นอาหารพระตะมัง
พระไม่กินพระด้วยกัน
โอ้ถ้าเป็นมะม่วงก็สุกเกินกินแล้วเนี่ย เดี๋ยวตาถือแป้นเนี่ย
เออ
โม กาหลวนตา เดี๋ยวต้องรีบกลับวัดนะครับ นี่ตีหนึ่งแล้วนะครับ ต้องไปต้มน้ำร้อนให้หลวงตาครับ
จะมากินกาแฟอะไรตอนกลางคืนนะลูก
กินมาม่าครับ
หม
เขาเล่นมุก
อ
ครับ
นั่งดีๆ
ทำไมครับ
ไข่ออกแล้ว
อ๋อ อยู่ยังไม่ถึงปีจะรีบออกไปไหนเลยครับ
เก็บไว้ลูกพะโล้เรา เก็บไว้กินที่วัด
โอ้นี่พูดเรามากันทำไมครับเนี่ย
หลวงตา น้ำอะไรเนี่ยหลวงตาไอ้น้องโอน้ำอะไรให้หลวงตากินเนี่ย
อ๋อนี่ไม่ใช่น้ำครับ
อะไรอะ
นี่ฉี่ผมเองครับ
กีตาร์ หลวงตา เจ้าภาพ
นี่มึงหักไปซองละ100นะ
อุ้มหลวงตาปัจจัย
อ๋อได้เลยครับหลวงตาไปเอาปัจจัยครับ
หลวงตาเป็นหวัด
นี่ต้องฉี่ใส่แก้วเลยนะครับ
ทำไมฉี่ใส่แก้วแล้วไม่เอาไปฉี่ที่ดีๆอะลูก
ไปถามหาห้องน้ำเขาบอกว่ามีอยู่สองที่ครับ
มีอยู่สองที่หนูไปฉี่ที่ไหนอะ
บอกว่ามีห้องน้ำเก่ากับห้องน้ำใหม่ครับ
อ๋อมีห้องน้ำเก่ากับห้องน้ำใหม่
ใช่ครับผม
ไปฉี่ห้องน้ำใหม่สิ
ห้องน้ำใหม่ยังสร้างไม่เสร็จครับ
ห้องน้ำใหม่ยังสร้างไม่เสร็จไอ้หนูก็ไปฉี่ห้องน้ำเก่าสิลูก
ห้องน้ำเก่าทุบทิ้งไปแล้วครับ
หลวงพี่รับรางวัลด้วย เดินไปจ้องไปเลยเดี๋ยวเขาชอบเขาชอบ
สรุปแล้วเข้าห้องไหนอะ
ฮะ ไม่ได้เข้าห้องไหนเลยมึงเก็บเอาไว้ไม่ได้ขี้ไม่ได้เยี่ยวเป็นเดือนเลยมั้ง ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขับมุกไหนผมจะได้จดเอาไว้ครับ
ขอบคุณนะครับ
เอาคำหน้าหลวงพี่
เดี๋ยว สุดยอดไปเลย
อันนี้ มองไว้มองไว้ ไอ้ตรงไอ้หลวงพี่ครับไอ้ตรงนี้มันใช่ตะปิ้งไหม
ดวงตราดวงตรา
ดวงตราเหรอ ไอ้ เด็กกำพร้าหลวงตาเก็บมาเลี้ยงไง
ใช่ครับ
เนี่ย แล้วมีพ่อมีแม่ไหมเนี่ยลูก
โอ้มีพ่อ8 คนครับ
มีพ่อ8 คน
ใช่ครับ
แล้วมีแม่ไหม
มีครับ
มีแม่8 คนเหมือนกัน
มีแม่คนเดียวครับ
มีแม่คนเดียวแล้วแม่ไปไหนอะ
แม่ตายแล้วครับ
โอ้แม่ทำไมแม่ตายซะแล้วล่ะ
โอ้พ่อตั้ง8 คนแม่จะอยู่ยังไงล่ะครับ ไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับผม
ชอบเปล่า
ก็เจ็บอะไรก็ไม่รู้ กูไม่ดี
โอ้
เล่นไวๆก็เหนียวเหนียวต้นคอแล้วครับ
เขายังเหนียวจมูกอยู่มันไม่ว่าอะไร อ่านเลยเจิญ
และผมอาราธนาเลยแล้วกันนะครับ
จ้ะ
นะโม ตัส
ครับ ผมอยู่นี่ ครับ
อีโมที่ผายไม่ได้เรียกมึง
เรียกเต็มปากเต็มคำบอกไม่ได้เรียกอะ
อันนี้ชื่อเราหรือเขาท่องกันมา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
กระโถนไหมครับ
ตื่นแล้ว
เกินน้ำลายนะครับ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
แหมเสียงดีจังไงอีดอก ดิน
มาอยู่มายุงสูงเธอมายังไม่หักขวางทางตีหัวพระ
ชอบ
มาอยู่มายุงสูงเธอมาแย่งพระมาเองเขาเรียกว่าพระตากา
ยังไม่ได้กินของมันเลย
ยังไม่ได้กินของเขาเลย
โม
ครับ หลวงตาจะตายแล้วเหรอครับ
ยัง
อ๋อ
โมปากเหม็น
โมมองเห็นโมมองเห็น
นั้น เป็นอันเรียบร้อยผมขออาราธนาพระปริตรเพื่อแสดงให้รู้ว่าฆราวาสพร้อมที่จะรับศีลจากพระสงฆ์แล้ว
เชิญจ้ะ
ขิปติปฏิภายาสัพพสมติสิทธิยา สัพพวินาศายาปาริตังภูธมังคลัง อิปติปฏิภายาสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพวินาศายาปาริตังภูธมังคลัง อิปติปฏิภายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพวินาศายาปาริตังภูธมังคลัง
ยอม พอแล้ว
อะ
ไม่อะสาสามพลนะ
ไม่ไหวจัง
ก็โยมไปท่านหลายรอบแล้วว่า ป่านาป่าโนห้ามไม่ให้ขาปูฆ่ากิงกาถ้าเจอปลาช่อนตัวเท่าขาให้จับเอามาต้มยำ
พรึมพรามพรึมพรามพรึมพราม
อาทินาห้ามไม่ให้ลักทรัพย์ถ้าเจ้าของก็ยังไม่รับจะพึ่งไปทำถ้าเจ้าของเขารับเงียบงำผ้าถุงดำจำนำได้
พรึมพรามพรึมพรามพรึมพราม
กาเมสุมิชาลูกเมียเขานาอย่าเข้าไปใกล้ถ้าผู้หญิงเขารักสมัครใจให้พากันไปถึงบ้องถึงบ้อง
พรึมพรามพรึมพรามพรึมพราม
มุสาห้ามไม่ให้โกหกจะตกนรกหัวตามร่องถ้าโกหกได้เงินทองก็ให้ปองโกหกไป
พรึมพรามพรึมพรามพรึมพราม
สุราแปลว่าเหล้าไม่มีเงินซื้อเขานะกินไม่ได้ถ้ามีเงินซื้อดื้อเขาใส่แดกให้หลาบพัง
พรึมพรามพรึมพรามพรึมพราม
ทุกสิ่งยันที่จะแย้มเมียตะกี้ไปซื้อกะปิไม่ให้สตางค์
สาธุ
ตาติยมปีกัสมาสิลังวิโสทะเยมอนุ
สาธ
ได้เลย
โอ้ยเรียบร้อยสักทีเนาะ
นิมนต์พระชุดนี้แถมการรำอีกหนึ่งชุด เฮ้ย
โอ้เจ้ากล้วยไม้เอ่ย แต่ก่อนนี้เคยเป็นกล้วยไม้ไทย ถึงจะเด็ดมาแซมพงใครในชมก็ชื่นใจ เด็ดทีทิ้งทีแตกกิ่งแตกใบ เออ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 ชายไม้ชม ยิ้มหน่อย
เมลอนเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยอีเมลอนเมลอนเลยเมลอนเมลอนเลยเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยอีเมลอนเมลอนเลยอีเมลอนเมลอนเลยป่าเมียมาเลยป่าเมียมาเลยอายใจบ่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 รีบไปไกลๆผู้ชายชีก่อ
สามเพลงแล้วไปไงนะสามเพลงนั่น
ชอบก็เต้นดี
หลวงพี่องค์นี้ทำไมหัวหูเป็นอย่างนี้กันล่ะครับ
อ่ะเขาเต้นสวยขอเสียงปรบมือให้กับวงดนตรีปี่พาทย์ครับ ชอบเต้นแต่ไม่ชอบหน้ามึง
อ่ะและเขาก็หันไปยิ้ม
ลิเกหน้าเดียว
รูปร่างชอบกลนะครับ
กูไม่เล่นดัมมี่ที่คนนึง
ทำไมล่ะ
ไม่รู้ว่ารอโง่กูเปล่าก็ไม่รู้ หน้าเงี้ย
นิ่งมาก
อ้าว
โอ้จริงปะเนี่ย
อะไรฟันอะไรมาอยู่ตรงจมูกอะ เออ
โอ้โห
ให้มันตึงนิดหน่อย
โอ้ยอย่างเงี้ยรอโง่แน่
นี่ เออ นี่แหม เหมือนเมียฉันเพิ่งโกนใหม่ๆเลย
โกนหนวดให้มึงอ่ะ
เจอโกนหนวดให้ฉัน
เออ อ้าว นี่มนต์องค์สองขึ้นสักเค
ฮะ
หน้าเหมือนพระเอกรองเลย
ลองอะไร
ลอง
ฮะ พระรองเลย
อะไรนะ
ขึ้นสักเค
อะไรวะ
ชุมนุมเทวดา
ประชุมเทวดา
ประชุมทำไมไม่ใช่พนักงานบริษัท ชุมนุม หืม
ไม่ได้
อะไรนะ
ไม่ได้
อะไรของมึงวะ
ไม่ได้
ไม่ได้แปลงมาใช่ไหม
ไม่ได้
ท่องไม่ได้
เออทำไม่ได้
หลวงตาท่องได้ไหม
ได้
เออหลวงตาท่อง
จับ มือ เนี่ย นะจ๊ะ พวกเรา เรามาชุมนุมเป็นคน
คนละทาง
สมัคร สมานเทวดา รวมมิตรชื่นบาน
หลวงตา อะไรอ่ะ
ประชุมเทวดา
อันนี้สามัคคีชุมนุม
ที่หลังไปซ้ายขวานัดกันก่อน
มันต้องซ้ายก่อนเนี่ย
โยกไม่ถูก
มันต้องซ้ายหรือขวาก่อนนะลูก
ไฟก่อนครับ
ซ้ายก่อน เอ้า มึงเป็นอย่างนี้แล้วมึงดีดปะ
บุคลิกผมเป็นอย่างนี้เองครับ
และเคี้ยวอะไรในปาก
ไม่ได้เกี่ยวครับ
ทำไม
เอา ไปเลย
ลิ้นเลิ้นก็ไม่เคี้ยว
ไปเลย
อันนี้
ไอ้วันนี้
ช่วยกันแทนแมนนะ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  เอาละเริ่ม แทนแมน
ยังไม่ได้เริ่มเลย
หักกิ่งโพ เอามาทำพาย สิวก็หาย เดี๋ยว ยังไงวะ กลับไปต้องประชุมวัดกันสักหน่อยนะ ออกงานทั้งทีเนี่ยแทนที่จะทำให้มันดีๆงานไม่ได้จะมีบ่อยๆนะเนี่ย งานแต่งงานอะไรเนี่ย
มีอะไรครับ
ใครมันแหลมมาคนเดียวลูก
โอ้ไม่รู้เลยครับ
ไอ้หนูช่วยดูด้วยนะเอาลองดิ
แทนแมน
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 แทนแมนครับ
เอาใหม่5 4 3 2หักกิ่งโพ เอามาทำพาย เอาอีกแล้ว กลับไปจะตัดเงินเดือนพระแม่งให้หมดเลย ไม่ต้องลบ ลองแทนแมนดิ
แทนแมน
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 แทนแมนครับ
นโม
ครับ
หลวงพี่ ขอมอบหน้าที่ คอยตรวจตาดูนะว่าเกิดใครแหลมขึ้นมาโดนเลยนะ
เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ
เออ หากกิ่งโพ มึงคนเดียว
ไม่นั่งด้วย
ทำไม
เอียโมตด
โอ้ยผมขอโทษทีครับ
ทำไมเนี่ย
ผมไม่รู้ใครนั่งตรงนี้ไว้ก่อนวางตดเอาไว้ครับ ผมเลยนั่งทับมันแตกครับผมขอโทษด้วยครับผม
ไม่มีใครอ่ะเราจะมึงคนเดียวอ่ะ
โอ้ขอโทษนั่งซัดแตกไปแล้วครับ
นิมนต์หลวงตา
เดี๋ยว
ไม่เอาฉันยอมนั่งตรงนี้
แม่ผมโชด ตดแตก
มึงดูภูมิใจมากแล้วมึงตดเนี่ย
โอ้ไม่ไหวหรอกลากเสียงยาวด้วย
แทนแมนเหรอ
ไวๆครับผม ไวๆครับ
ไอโมมึงไปนั่งข้างล่างเลยเนี่ย เอาล่องตูดอยู่กับล่องกระดานไว้ พอตดมันจะลงไปข้างล่างเลย
ไวๆครับอีกไม่เกิน5 นาทีขี้มาแน่นอนครับ
ถ้างั้นอย่ารีบเลิกเลย หากเก่งพอ เอามาทำพาย ซิลก็หาย ไม่ยายเข้ามาแทน หากกิ่งพอ เอามาทำพาย เอาซิลก็หาย ไม่ยายเข้ามาแทน อายุวันโนสุขังพลัง
ขอบคุณที่โชคดี หมดเวลาทำการแสดงครับพี่น้อง
ขอบคุณครับ
กราบขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ที่ปรบมือด้านหน้าเวที